บางท่านอาจจะสงสัยว่าเครื่องนี้นะคะเหมาะกับใครมากกว่ากันนะคะระหว่างคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าต้องการที่จะสลายไขมัน
จริงๆหมอว่าถ้าคำตอบนะคะว่าเหมาะกับใครมากกว่าถ้าให้เลือก2กลุ่มเนี่ยจริงๆหมอต้องบอกว่าเหมาะกับคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อเป็นหลัก เพราะว่าจริงๆเนี่ยการสลายไขมันเนี่ยเรามีหลากหลายวิธีมากเลยนะคะ อย่างการให้บริการเองที่ RWC Clinic นะคะ ก็มีการให้บริการในเรื่องของการดูดไขมันนะคะ เรามีทั้งเครื่อง Body Jet Body Tight Micro Air คือเรียกว่าดูดไขมันเต็มทุกรูปแบบเนี่ยสามารถเข้ารับบริการได้ที่ RWC ด้วยนะคะ รวมถึงนะคะ บางท่านอาจจะไม่อยากผ่าตัดเจ็บตัวพักฟื้นนานเหมือนการดูดไขมัน ก็สามารถทำ cryolipolysis ก็คือการสลายไขมันด้วยความเย็นได้ รวมถึงเราก็มีการให้บริการนะคะ ในการฉีดลดไขมันเฉพาะจุดเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าตลาดของการแค่เฉพาะสลายไขมันเนี่ยมีกว้างมาก แล้วเราก็สามารถให้บริการคนไข้เนี่ยได้หลากหลายรูปแบบที่ RWC เองเราก็มีการให้บริการค่อนข้างครบถ้วนนะคะ แต่ว่าเครื่อง Emsculpt เนี่ยจะเข้ามาตอบโจทย์ในกลุ่มคนไข้ที่เฮ้ยเราไม่ได้อยาก สลายไขมันอย่างเดียวแต่เราอยากได้กล้ามเนื้อที่มันเห็นชัด
สลายไขมัน
มีความ firm ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยตัว Emsculpt เนี่ยเขาจะมีความสามารถในการกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้ออย่างที่เราได้บอกไปนะคะ การกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อแน่นอนว่าพอมีกล้ามเนื้อขนาดใหญ่ขึ้น มีเส้นไฟเบอร์ของกล้ามเนื้อที่ชัดขึ้น อัตราการเผาผลาญรวมถึงเมตาบอลิซึมของร่างกายก็ดีขึ้น ไขมันเขาก็จะลดน้อยลง โดยงานวิจัยนะคะของตัว Emsculpt เนี่ยพบว่าในการทำนะคะ 4 ครั้งนะคะ ต่อเนื่องกันตามที่แพทย์แนะนำสามารถลดเปอร์เซ็นต์นะคะของไขมันเนี่ยได้จนถึง 16% แล้วก็เพิ่มการสร้างกล้ามเนื้อได้ถึง 19% เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าการสลายไขมันด้วยเครื่อง Emsculpt นะคะ อย่างที่ได้บอกไปคือเขาเป็นนวัตกรรม HIFEM ที่แท้จริง คือเป็น trademark ของเขาได้รับสิทธิบัตรนะคะ ดังนั้นเนี่ย เครื่องอื่นๆที่เคลมใช้คำว่าเคลมว่าสามารถกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อได้เหมือนกันเนี่ยก็ต้องไปดู paper หรือว่าดูงานวิจัยที่แยกกันไปเนาะ